สวัสดีครับ ต่อไปเป็นการอธิบาย การใช้โปรแกรม การจัดซื้อจัดจ้าง อาหารกลางวันในโรงเรียน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากโครงการเด็กไทยแก้มใสนะครับ การจัดทำโปรแกรม จัดซื้อจัดจ้างอาหารกลางวัน เป็นการจัดทำขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกในเรื่องการจัดทำเอกสาร ของเจ้าหน้าที่อาหารกลางวัน คณะครูบุคลากร ในโรงเรียน ในการจัดซื้อจัดจ้างอาหารกลางวันตามที่เราทราบอยู่แล้วนะครับว่า เราสามารถดำเนินการได้3ลักษณะ คือการจัดซื้อเองทำเองของโรงเรียน อันที่2ก็คือโรงเรียนจัดซื้อวัตถุดิบแล้วจ้าง เหมาบุคคลธรรมดามาเพื่อประกอบอาหาร อันที่3ก็คือการจ้างเหมาในการปรุงอาหารสำเร็จ ซึ่งโปรแกรมนี้ เป็นการจัดซื้อจัดจ้างอาหารกลางวันในลักษณะที่2คือการ จัดซื้อวัตถุดิบ แล้วก็จ้างเหมาบุคคลธรรมดา เพื่อประกอบอาหารกลางวันบริการให้กับนักเรียนนะครับ มาเริ่มต้นการใช้โปรแกรมเลยนะครับ การใช้โปรแกรมนี้ เบื้องต้นก็คือ เราจะ มีหน้าหลัก เพื่อให้ท่านได้บันทึกข้อมูล ให้ครบถ้วนนะครับ หน้าหลักจะมี ที่สามารถลิงก์ได้ อย่างเช่นลิงก์ไปหาเมนู ซึ่งเราต้อง ดึงเมนูจากออนไลน์จาก ไทยสคูลลันที่เรา ได้จัดทำไว้แล้วมาไว้ในไฟล์นี้ด้วยนะครับ ในโฟลเดอร์นี้ด้วย หรือเราสามารถลิงก์ไปยังคู่มือ นะครับ อ่านดูคู่มือซึ่งเป็นเอกสารอีกตัวหนึ่ง อธิบายการใช้โปรแกรม แล้วก็ ลิงก์ไปหา เอกสารต่างๆได้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรายงานขอซื้อขอจ้าง นะครับ ถ้าเรา เอาเมาส์ชี้ลักษณะอย่างนี้แสดงว่าเราลิงก์ไปได้ทั้งหมดนะครับ อันดับแรกมาดูหน้าหลักนะครับ หน้าหลักให้ท่าน บันทึกข้อมูล โดยเฉพาะสีแดงนะครับ ให้ครบถ้วน โรงเรียน อำเภอจังหวัดแล้วก็เจ้าหน้าที่ หัวหน้าเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆ เกี่ยวกับงานพัสดุ นะครับเกี่ยวงานการเงิน นะครับ ด้านล่างก็มีให้บันทึกนะครับเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่อาหารกลางวัน คณะกรรมการต่างๆนะครับคณะกรรมการตรวจรับคณะกรรมการ ตรวจการประกอบอาหารซึ่งต้องเชื่อมโยงจาก เจ้าหน้าที่อาหารกลางวันมาเป็นประธานตรงนี้ด้วยนะครับ เริ่มต้นการใช้โปรแกรม หลังจากที่ ท่านได้บันทึก ละเอียดตรงนี้แล้วนะครับ สีแดงทั้งหมดนี่ครับต้องบันทึกนะครับ อย่างเช่นชื่อผู้รับจ้าง ประกอบอาหารเนี่ยต้องใส่ให้เรียบร้อยที่อยู่ตาม สำเนาทะเบียนบ้านหรือบัตรประจำตัวประชาชนให้เรียบร้อยนะครับ อันดับแรกนะครับให้ท่าน ไปดูวันที่ ในการประกอบอาหาร ว่าอย่างเช่นในเดือนพฤศจิกายนเนี่ยท่านเริ่มตั้งแต่วันที่2นะครับอาจจะมีการเปิดชดเชยอะไรก็แล้วแต่ วันที่2ถึงวันที่18ถ้าวันไหนหยุดก็ไม่ต้องลงตรงนี้วันที่2ท่านก็ลงว่า 2/11/2020 นะครับท่านก็จะได้วันที่2พฤศจิกายนขึ้นมา เมื่อท่านบันทึกทั้งหมดตรงนี้นะครับจำนวนวันก็จะขึ้นให้ท่านเห็นว่ามีทั้งหมด17วันที่ท่านจะต้องประกอบอาหาร แต่จำนวนเด็กก็เป็นสีแดงอีกนะครับให้ท่าน ใส่จำนวน เด็กหรือจำนวนนักเรียนทั้งหมดนะครับที่ท่านได้รับงบประมาณ อันนี้สมมุติเป็น96คน ใส่เรียบร้อย สิ่งที่ท่านต้องใส่ในช่วงแรกนี้ก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของแก๊สนะครับ ค่าแก๊สหุงต้มเนี่ยท่านคำนวณว่าเดือนพฤศจิกายนท่านใช้เท่าไหร่ ท่านก็คำนวณสมมติว่าเป็น2ถังนะครับถังละ390บาทท่านก็บันทึกลงไป ค่าจ้างนะครับวันละ300 200หรือเท่าไหร่นะครับท่านก็บันทึกลงไป มันก็จะประมาณค่าตรงนี้ให้เองนะครับคำนวณให้เองว่า มาดูด้านขวาก่อนก็ได้นะครับด้านขวาเนี่ย มันก็จะเป็น ยอดซื้อวัตถุดิบนะครับเฉพาะวัตถุดิบนะครับ มีทั้งหมด 26,760 บาท ซึ่งตรงนี้ก็จะบ่งบอกว่าเรายังไม่ได้ใช้เลยนะครับก็เหลือเท่าเหมือนเดิมหรือดู กรอบต่อมาอีกนะครับ โปรแกรมก็จะบอกว่ามี นักเรียนทั้งหมด96คน จำนวน17วัน คนละ20บาทก็เป็นเงิน 32,640 บาทใช่ไหมครับ ค่าจ้างแม่ครัว300บาทก็เป็น 5,100 บาท ค่าซื้อแก๊สก็จะเป็น780บาท ฉะนั้นก็จะทำให้เงินเหลือซื้อวัตถุดิบ อยู่ที่ 26,760 บาท ยอดนี้นะครับ โปรแกรมคำนวณให้เราเห็นว่ามีนักเรียน 96 คน ต่อคนในจำนวน 96 คนเนี่ยนะครับถ้าต่อคนก็ได้ 16 บาท 40 สตางค์ ก็มีจำนวนวัน 17 วันนะครับ ทีนี้ โปรแกรมนี้นะครับจะ กำหนดให้เรายืมเงินเพราะว่าตามหลักแล้วการยืมเงินอาหารกลางวันก็ ให้ไม่ควรให้ยืมได้เกิน 20 วัน นะครับ ฉะนั้นโปรแกรมก็จะแบ่งให้เราเลยนะครับว่าครั้งแรกให้ยืม 9 วันครั้ง 2 ให้ยืม 8 วัน หรือมันไม่เกิน 20 วันท่านก็สามารถใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับคือเลือกยืมแบบนี้เลยคือยืมครั้งเดียว มาดูด้านล่างอีกนะครับก็จะเห็น อีกนะครับว่ายืมเป็นครั้งเป็นครั้ง ดูตรงนี้แล้วก็ดูตรงนี้เลยก็ได้นะครับ มาดูการยืมครั้งที่ 1 การยืมครั้งที่ 1 โปรแกรมให้เรายืมได้ นะครับ 14,166 บาท ในการยืมครั้งที่ 1 เราก็ยืมได้เฉพาะ เงินที่เรายืมมาซื้อวัตถุดิบนะครับ มันเป็นการหัก ค่าแก๊สค่าอะไรออกหมดแล้วนะครับค่าจ้าง ผู้ประกอบอาหารหรือแม่ครัวนะครับ ฉะนั้นในการยืมครั้งที่ 1 เนี่ย ยืมได้ 14,166 บาท ทำให้เราทราบว่าการใช้จ่ายต่อวันเนี่ย เราสามารถซื้ออาหารได้ วันละ 1,574 บาท นี่คือการยืมครั้งที่ 1 นะครับ มาดูการยืมครั้งที่ 2 ครับ การยืมครั้งที่ 2 โปรแกรมให้เรายืม 12,594 บาท สามารถซื้ออาหารกลางวันในแต่ละวันได้ 11,000 นะครับขอโทษ 1,574 บาท 25 สตางค์ นะครับ แต่ถ้าเราใช้แบบยืมครั้งเดียวก็ได้นะครับเรามีใบยืมให้เลือกนะครับเพราะจะใช้แบบไหนก็ได้เพราะว่าไม่เกิน 20 วันอยู่แล้ว ให้เรายืมเลยทั้งหมดเป็นเงินซื้อวัตถุดิบอย่างเดียวนะครับ 26,760 บาท เราก็จะ ได้ใช้เงินในแต่ละวัน 1,574 บาท 12 สตางค์นี่คืออัตราค่าเฉลี่ย สมมุติว่าเราใช้แบบที่ 1 หรือใช้แบบนี้นะครับให้ดูรวมกันไปเลย ถ้าสมมุติครั้งที่ 1 เราจ่ายไปวันละ 1,574 บาท เราไม่จำเป็นต้องจ่ายเงินให้ตรงตามนี้นะครับ จ่ายเงินให้ตรงตามเมนูตามความจำเป็น แต่ในรอบการยืม นะครับ 9 วันถ้าใช้แบบนี้หรือ 17 วันถ้าใช้แบบยืมครั้งเดียว ในวันสุดท้ายตรงเนี้ย ต้องเหลือเป็นศูนย์นะครับ คือในแต่ละวันการซื้ออาหารนั้นให้ซื้อตามเมนูตามความจำเป็นแต่สรุปรวมแล้ว เด็กก็จะได้ ใช้เงินตัวเองครบตามจำนวนนะครับเพราะว่าวันสุดท้ายต้องซื้อให้หมดนะครับ ตรงนี้ให้เหลือศูนย์ นะครับ ถ้าเราใช้เงิน ในวันที่1ไม่ถึง 1,500 ในส่วนของยอดเหลือต่อวันนี่อันนี้ยืม9วันใช่ไหมครับมันก็จะเหลือ8วัน8วันที่เหลือก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น หรือเราใช้ไปแล้วสัก5วันแต่ละวันไม่เท่ากันอาจจะใช้น้อยบ้างมากบ้างตรงนี้ก็จะเปลี่ยนในวันที่เหลือให้เราได้รู้ ว่า ในวันต่อไปเราต้องนำเงินไปซื้อวัตถุดิบเท่าไหร่นะครับ ก็ดูตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับอันนี้ ให้ท่านได้สังเกต ในการใช้ใบยืมแบบ1ครั้งที่1ครั้งที่2หรือการใช้แบบ ครั้งเดียว ใน17วันเลยก็ได้นะครับครั้งสุดท้ายต้องเหลือศูนย์นะครับ การซื้ออาหารกลางวัน ไม่ต้องซื้อให้เท่ากันทุกวันนะครับเป็นไปตามเมนูนะครับเป็นไปตามเมนูนะครับแต่ท้ายสุดแล้วการยืมเงินก็ คงจะต้องประมาณการให้จัดซื้อให้หมดทุกบาทนะครับ